นี่ บักใหญ่ครับพี่น้อง บ่พลาดบักใหญ่จักมื้อเลย เมืองครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป นี่ครับ อีแงบหมานเฮา หากินนำนาแถวๆนาเจ้าของนี่แหละ กบข่อยตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แฮง คลิปที่แล้ว คลิปตัวงามเลย นี่กบหลายอยู่นี่ บ่ไหวพี่น้อง ต้องใส่ถุงมือเลย เหยื่อกินแฮงครับ ปลาเข็ง ปลาสับครับผม กินแฮงครับ ติดมือเลย ปลาสับปลาเน่า เทเข้าไป กับปลาเป็น นี่สูตรเฮา ไม่ล็อกกับไงเลย นี่ ใส่นี่ก็สองหลัง นี่ครับผม ไป อีกสี่หลังครับ สุดท้าย นี่พี่น้อง หกหลัง โอ้ เห็นมือ ใส่ถุงมือกับบลอดดอกพี่น้อง เหม็นคือเก่า ใส่ปลาสับ กินรุนแรงอีหลี เขาพ่อเคี่ยวล่ะ นี่นะอาครับ อาเป็นเห็ด เหลืองล่ะนี่หน้าผม กระปุ่น เหลืองคือกัน เริ่ม ก็จะเป็นเกี้ยวมือล่ะพี่น้อง ค่อยๆเกี่ยวไป อันนี้ลดลงมาได้ครับ เป็นนาขุดใหม่ มันติดครับ <laughs> เคยลงแล้วติด เลยได้ใส่แต่คนเลยบาดนี้ นาคุม เก่งกับซ้ำกันล่ะ แต่ว่าเฮ็ดแต่มันเป็นนาคุม เขาห่วงไงอยู่ปีนี้ ไปพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้ามืดพี่น้อง ตี 5:30นะครับ ออกมานี่ ภารกิจ ใส่แงบ ยามแงบดักกบเฮา มาลุ้นกันครับผม มือที่3เนี่ยใส่อยู่หน้าเจ้าของนี่ อากาศหนาวๆครับผม มาลุ้นกันหลังแรก อยู่ไหม มีอะไรไหมเอ่ย โอ้โห เข่าสองครับผมพี่น้อง มีกระปูน้ำ มาเลย2แต้ม เป็นไหน ปูใส่ไป กบสองครับผม แก้ว ทีเด็ด บอกแล้วทีเด็ด ไม่หลังนี่งูใหญ่ โอ้ย เบิ่ง งูเข่าครับผม ตายสับงู เจอแงบหนีบ เอ้ย มึงตัวงู หน่อยเต้ามือถึงเลยนี่ ช่างเสียหน่อย พลาดครับผม งูเข่า หลังที่สองงูครับ ไป ไปกันต่อ ถ้างูบ่เข้าก่อนนี่ได้อีกแล้วว่าหันพี่น้อง เซ็งเลย เหยื่อแห่งหายากอยู่ ไปครับ สี่หลัง มันเสียงกบโดดน้ำ แซวสะอยู่ เข่าครับผม ไม่เหลือ สอง เป็นไงครับพี่น้อง หลังละสองกูนะ เป็นไง สองนะครับผมนี่ หลังละสองเลย ไป ปาดหลังหนึ่งก็บ่เป็นหยัง มาได้สอง มื้อแลงสิมีเหยื่อใส่บ่น้อนี่ หก ว่าตัดหญ้าแน่นอน ทางนี้เป็นไง เรียบร้อยครับผม บักใหญ่ บักใหญ่ครับผม <coughs> ขออภัยพี่น้อง นี่ บักใหญ่ครับพี่น้อง บ่พลาดบักใหญ่จักมื้อเลย เบิ่งครับผม อายะอีกแล้ว สองหลัง จัง ไม่ยังมาหลังนี่ บ่มีซ้ำ โอ้ย กะปูตัวเดียว พลาดสองหลัง วันนี้ หลังสุดท้ายครับผม พลาดเฉย ไอ้เหี้ย นี่เข่าอยู่ พี่น้องเข่าอยู่ ตัวใหญ่อยู่นี่ แต้มหนึ่งครับผม หกหลังหกตัวคือเก่า มือละหกนี่แหละ เดี๋ยวไปเทอยู่บ้าน มึงชัดๆอีกทีหนึ่งครับ ไอ้บักไงคือเก่า จำ สวย กบหลายปีนี่ ใช้แค่นี้ก็พอได้อยู่ได้กินละ ไหนพี่น้อง หกหลังหกแต้ม หากินจ่อๆใส่แงบอยู่หน้าเจ้าของครับ แจ๋ว เดี๋ยวไปเทเมืองพี่น้องครับแกล้งๆ หมู่บ้านนี่ใหญ่กว่านี้อีกนี่ โอ้หมู่บ้านนี่ใหญ่ครับ
ได้อยู่คือบ่เข็งใส่
บะเข็งมือละหาหกตัว ผมไม่ใส่หลายเลยใส่มือละซ้ำนี่แหละ มือนี้บ่มีซ้ำสิใส่แง่บะเข็งตายนี่ ครับหกแต้ม ผลงานของเรา นี่ เอียบใหญ่ครับผมใหญ่กว่าหมู่ มึง จังคัก สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มครับผม เหยื่อบ่หลาย บ่มีเหยื่อใส่ อ่ะ ลุยต่อมื้อแลง มื้อละซ้ำนี่แหละมันหน่อยเลยดิ เป็นโลเลย